โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ น้องดีไซน์ไปเดินเที่ยวที่ไหนมาคะ
ที่ทอยอาร์
อ๋อใส่ซื้อ Kimmon มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นตัวสีอะไร ดีไซน์อยากได้สีอะไรก่อนดูดิอยากได้สีอะไรก่อน
ไม่ใช่อยากได้ตัวสีฟ้าตัวนี้
โอเคอ่ะงั้นเรามาลุ้นสิว่าจะเป็นตัวสีฟ้าไหม
โยเกิร์ตมาดูด้วยนี่
อ้าว
โยเกิร์ตมาดูด้วย
โยเกิร์ตมาเป็นกำลังใจให้ดีไซน์ มาลุ้นสิคะโยเกิร์ตมาช่วยดีไซน์ลุ้นได้ตัวสีฟ้าไหม
เฮ้ยเธอจะไม่ดูการ์ดเธอจะไม่ดูการ์ด
เฮ้ ย โยเกิร์ตนุ่นโยเกิร์ตดูดิพี่ดีไซน์ได้ไหมดีไซน์ได้ไหมดีไซน์ได้สีอะไร
เกิดแทะให้หน่อยแทะให้หน่อย ที่นี่ไม่แทะอีกอย่างอื่นแทะ
สีอะไร สีอะไรดีไซน์ สีเทาเหรอคะสีเดียวกับโยเกิร์ตเลย ไหน
ไหนได้ใช้ได้ตัวไหน
นี่สีเดียวกับโยเกิร์ตเลยค่ะทุกคน
แม่ใช้ได้ตัวนี้ เหมือนที่ใช้อยากได้เลยอ่ะใช้อยากได้สองตัวนี้
สีเดียวกับโยเกิร์ตเลย ไหนให้โยเกิร์ตหันมาหน่อย สีเดียวกับโยเกิร์ตหรือเปล่า สีเดียวกันเลย
ไป
อ่ะใส่เสื้อให้เขา
ไม่
ใส่เสื้อ
มันใส่ไม่ได้
นี่ใส่เสื้อ
ใส่
แต่งตัวให้ Kimmon หน่อย
ไม่รู้วิธีใส่ใส่ไม่เป็น เนี่ย
เก่งมากมีกราฟิก เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห น่ารักมาก
ใส่ยาก
คิมมอนใส่ยาก นี่ดู
แม่คิดว่า
Kimmon ดีไซน์ให้เขาชื่ออะไรคะ ให้คนนี้เขาชื่ออะไร ให้เขาชื่ออะไร
ยังไม่รู้เลยว่าตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่ออะไรดี โอเคทุกคน สรุปดีไซน์รักมันมาก ได้สีเทา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย